ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่อู่ช่าง อู่ทำท่อ เราเอาท่อน้ำมา ดัดตัวยูเพื่อทำห้องน้ำข้างรถห้องอาบน้ำไปซื้อรอบแรกวันนี้ผมไปซื้อท่อสเตนเลส3.4สเตนเลสมาแต่ใช้ไม่ได้ขนาดยาวไม่ถึง ก็เลยวิ่งไปซื้อมาใหม่ เหล็กกัลวาไนซ์ ทำขนาดทั้งหมด มัน130 150คูณ140ห้องน้ำข้างรถห้องอาบน้ำ นี่ก็กำลังให้ช่าง วัดตัดแบบแล้วก็จะทำการดัด เป็นเหล็กเป็นตัวยูเหล็กเส้น ตัดเรียบร้อยแล้วก็จะดัดให้เป็นตัวยู เพื่อที่จะใส่ ด้านข้างของรถ ใส่แนวนี้ ออกมานี่ยื่นออกมานี่แล้วก็มานี่ ยื่นเข้าไป ก็เดี๋ยวรอชมนะครับตอนตัดตอนนี้ก็อยู่กันที่ ขั้นตอนการดัดท่อ ให้มีขนาด90องศา เรียบร้อยไปฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะดัดอีกฝั่งให้เป็นเพื่อเป็นตัวยู ช่างฝีมือดี จากร้าน ทำท่อ ชาตรีเฮดเดอร์ นี่ก็เบอร์โทรติดต่อครับ เผื่อใครสนใจ พี่แกขายท่อด้วย โอเคเรียบร้อยขั้นตอนนี้ เรียบร้อยครับ ออกมาเป็นตัวยูเรียบร้อย สวยงามมาก เดี๋ยวผมไปทำขาจับยึดติดกับแหลกหลังคาแล้วก็ ใช้เป็น ผ้าใบข้างรถอาบน้ำ เดี๋ยวรอชมกันเลยแล้วกัน ขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยโอเค